สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปิงจิดาภานะคะ ในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และต้องบอกว่า อี พี นี้นะคะ ปิงพามาดูคอนโดค่ะ คอนโด ไอดีโอ วุฒากาศนั่นเองค่ะ ซึ่งการเดินทางนั้นสะดวกสบายมากค่ะ เพราะคอนโดอยู่ติดกับ BTS สถานีรถไฟฟ้าวุฒากาศนั่นเองค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นทำเลศักยภาพค่ะ เพราะสามารถเชื่อมต่อชีวิตส่วนตัวนะคะ และชีวิตทำงานได้ภายในพื้นที่เดียวกันค่ะ เพราะต้องบอกว่าการเดินทางเข้าเมืองนั้นสะดวกสบายมากค่ะ และใครอยากพักผ่อนก็สามารถเดินทางมาที่คอนโดแห่งนี้ได้ค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ ปิ๊งจะพาทุกคนไปดูห้องกันค่ะ ซึ่งห้องของเราก็คือห้อง ห้าสิบห้าทับห้าศูนย์สอง นั่นเองค่ะ อยู่ที่ชั้น สิบเก้า ของคอนโด ไอดีโอ วุฒากาศแห่งนี้ค่ะ ต้องบอกว่าห้องนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ที่จอดรถแถมให้ด้วยค่ะ และภายในห้องนะคะกว้าง ยี่สิบเอ็ดจุดสองแปด ตารางเมตรค่ะ มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และโซนนั่งเล่นค่ะ และมาถึงพื้นที่ส่วนกลางของคอนโดนี้นะคะ ต้องบอกว่าพื้นที่ส่วนกลางของคอนโดนี้อยู่ที่ชั้น หก นั่นเองค่ะ ซึ่งในคอนโดนี้นะคะ มีลิฟต์ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันค่ะ สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ พื้นที่ที่ปิ๊งอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ หรือห้องนั่งเล่นสามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนัดคุยกับเพื่อนนะคะ หรือจะนั่งทำงาน นั่งเล่นอินเทอร์เน็ต นั่งเล่นเกม สามารถใช้งานห้องนี้ได้เลยค่ะ และใครที่มีแบบปาร์ตี้เล็กๆนะคะ ก็สามารถมาใช้พื้นที่ด้านหลังในห้องนั่งเล่นนี้นะคะ จะมีห้องเตรียมไว้ให้นะคะ และนอกจากนั้นค่ะในชั้น หก นี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของสระว่ายน้ำค่ะ มีฟิตเนสให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีห้องสตีมซาวน่าค่ะ แล้วก็มีพื้นที่สวนหย่อมด้วยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ปิ๊งก็ขึ้นมาที่ชั้น สิบเก้า แล้วค่ะ อยู่ที่หน้าห้อง ห้าสิบห้าทับห้าศูนย์สอง ของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวปิ๊งจะพาเข้าไปดูข้างในห้องค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตามมากันเลยค่ะ เข้ามาภายในห้องนะคะ ก็จะให้ความสไตล์โมเดิร์นมากๆเลยค่ะ ขนาดห้องเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสองแปด ตารางเมตรนะคะ และโซนแรกที่เราเข้ามาแล้วจะเจอก็คือโซนนี้เลยค่ะ เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ด้านข้างปิ๊งเนี่ยก็จะมีโซฟาและด้านบนของโซฟาค่ะ ก็อันนี้เป็นแบบเดิมที่เขาทำชั้นวางของไว้แล้วค่ะ เราก็สามารถทำเพิ่มเติมได้เพื่อวางของค่ะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นโซนที่สองนะคะ ซึ่งติดกัน ตรงนี้จะไม่ได้มีอะไรกั้นเลยนะคะ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่นอนสองคนก็สามารถทำได้ค่ะ ถัดมาด้านนี้นะคะก็จะเป็นที่วางของทีวีนั่นเองนะคะ ก็สามารถวางทีวีแล้วสามารถนั่งดูได้เลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเหมาะมากๆกับการเล่นเกมหรือดูหนังฟังเพลงก็สามารถทำได้ค่ะ และนอกจากนั้นต้องบอกว่าภายในห้องเนี่ยมี built-in closet ไว้เรียบร้อยแล้วก็คือตู้เสื้อผ้านะคะ เรายังสามารถใช้งานได้อย่างดีเลยค่ะ ข้างในก็ยังจะมีที่วางของอีกเยอะแยะมากมายนะคะ และด้านตรงนี้ของห้องก็จะเป็นในเรื่องของโซนหน้าต่าง ที่ต้องบอกว่ากว้างมากๆ แล้วสามารถมองเห็นวิวได้ไกล ถัดมาอีกโซนหนึ่งนะคะ โซนสุดท้ายของเราก็คือโซนที่สาม อันนี้ก็จะมีกำแพงที่กั้นแบ่งส่วนไว้เล็กน้อยนะคะ และด้านนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของห้องครัวค่ะห้องครัวเนี่ยต้องเรียกได้ว่าด้านบนเนี่ยก็คือยังใหม่อยู่เลยค่ะ มี built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และด้านบนของห้องครัวตรงนี้นะคะ ก็จะมีตู้ต่างๆนะคะ รวมถึงซิงค์และเตาไฟฟ้าที่ built-in ไว้แล้วนะคะ สามารถใช้งานทำอาหารทำกับข้าวได้อย่างดีเลยค่ะ และถัดมานะคะจากโซนห้องครัวไปสักนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของมีระเบียงด้วยทุกคน ระเบียงมองเห็นวิวและสามารถรับลมได้ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญไม่พูดไม่ได้เลยก็คือห้องน้ำค่ะ ภายในห้องก็จะมีหนึ่งห้องน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นโซนเปียกและโซนแห้งก็คือโซนอาบน้ำที่มีกระจกกั้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนโซนแห้งก็เป็นสัดส่วนมากๆเลยค่ะ ค่ะ และภายในห้อง ห้าสิบห้าทับห้าศูนย์สอง แห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีทั้งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะคะ และนอกจากนั้นค่ะ ภายในพื้นที่ส่วนกลางของคอนโด ไอดีโอ นี้นะคะ ต้องบอกว่ามีสระว่ายน้ำค่ะ มีฟิตเนสค่ะ แล้วก็ยังมีถึงห้องสตีมอบซาวน่าด้วยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กังวลในเรื่องของความปลอดภัยในคอนโดแห่งนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังมีกล้องวงจรปิดในโครงการ และเข้าออกด้วยระบบ Key Card อีกด้วยค่ะและนอกจากนั้นใครที่ชอบพื้นที่สีเขียว ต้องบอกว่าภายในโครงการมีสวนหย่อมเล็กๆให้เราไปเดินด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดไอดีโอ วุฒากาศ เริ่มต้นที่สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขับตรงไป ห้าจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขึ้นสะพานเพื่อกลับรถ ขับต่อไปอีก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่ชอบบ้านหรือคอนโดมือสองนะคะ สามารถติดตามเราได้ใน อี พี ถัดๆไปเลยค่ะ โดยมี สอง ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะคะ J Asset Management ค่ะ และวันนี้ปิ๊งขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า เรื่องบ้านๆ by J Asset Management สวัสดีค่ะ